ก็มีคนบ่นงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งมาถึงผมเหมือนกันนะครับว่า เอ๊ะทำไม Derek Simmons ในเกม Resident Evil หก มันกำจัดยากเลยครับ แปลงไปไดโนเสาร์บ้างเป็นสิงโตบ้างเป็นแมงหวี่แมงวันบ้างกำจัดยากเหลือเกินตายกับมันบ่อยเหลือเกิน ท่านผู้ชมรู้ไหมฮะว่ามันมีวิธีการกำจัด Derek Simmons แบบง่ายๆด้วยนะฮะ อ่ะงงงง อาจจะยังไม่รู้นะครับ ไม่ต้องใช้ปืนเลยครับ ไม่ต้องใช้ rocket launcher โอ้โห ง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปากอีกนะ จับตาดูดีๆนะครับ วิธีการกำจัด เอ่อซีมอนเดี๋ยวดูกันเลยฮะ พร้อมนะ พร้อมดูแล้วนะ พร้อมนะ อ่ะ เนี่ย เนี่ยเนี่ยซีมอนเออเนี่ยเนี่ยซีมอนอยู่เนี่ยเออเนี่ยเนี่ยซีมอนเออซีมอนแล้วก็วิธีการกำจัดนะฮะอย่าต้องดูกันนะเดี๋ยวตั้งกองก่อนวิธีการกำจัดมันก็ง่ายนิดเดียวฮะนี่ครับเพียงแค่หยิบนี่ฮะหยิบซอขึ้นมานะฮะ แล้วก็ นี่แหละนี่นี่ฉีกแม่งแล้วก็นี่เนี่ยเอาเอาเอาแดกแม่งแดกแดกแดกแม่งเอาแดกแดกเอาแดกให้หมดเอาแดกให้หมดอืมอร่อยอร่อยเนี่ยครับเนี่ยครับง่ายจะตายไปครับไม่ต้องใช้ rocket launcher ไม่ต้องใช้ปืนครับเนี่ยฉีกซองก็แดกแม่งแค่นี้ก็จบอืมอืมอืมเดี๋ยวให้หมดเสียหมดจ้ะอืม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 แสบอยู่แล้วคุณทำอะไรเป็นยาอ่อนเลยอืมอืมโอ้พอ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 อุ้ยเขาเต็มปากเลยเหี้ย